รถสายด่วนพม. 1300 สีชมพูโดดเด่นและสังเกตง่ายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่นำร่องกว่า 20 ชุมชนในเขตพระโขนง ประเวศ และคลองเตย กรุงเทพมหานคร พร้อมกับประกาศเจตนารมณ์ที่จะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิด -19 ในกิจกรรมไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน พม.จะตามไปเยี่ยม ภายใต้โครงการพม.เราไม่ทิ้งกันโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายจุติไกรฤกษ์เป็นประธานเปิดกิจกรรม
เริ่มโครงการนะครับ ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในกรุงเทพมหานครนะครับ ที่จะลงไป รับฟังปัญหา แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนยามวิกฤตนะครับเราก็จะให้ทุกคนเนี่ยลงพื้นที่ แต่สิ่งที่พิเศษคือแต่ละคนนั่นคือผู้ชำนาญการพิเศษ และผู้ชำนาญการ แล้วแต่ละทีมนั่นจะมี ครบทุกหน่วยงานเป็นวันโฮมคือทีมเดียวอย่างแท้จริงก็จะพยายามไปรับฟังปัญหาแล้วแก้ปัญหาให้เบ็ดเสร็จแล้วก็ทีมเหล่านี้ก็จะนำปัญหากลับมาตามนโยบายรัฐบาลว่าเราไม่ทิ้งกันเราจะตามหาผู้ที่ลำบากคนด้อยโอกาสคนยากไร้คนจนคนไร้ที่พึ่งคนตกงานหาให้เจอ แล้วก็จะจัดการให้ความช่วยเหลือ ตามนโยบายของรัฐบาลต่อไป
เขตพระโขนงนำทีมโดยปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายปรเมธีวิมลสิริ ลงพื้นที่ 2 ชุมชน ชุมชนหมาหลงและชุมชนหลังวัดราชสัทธาธรรม ซอยพึ่งมี 31 สุขุมวิท 93 ส่วนเขตประเวศ 5 ชุมชน และเขตคลองเตย 15 ชุมชน มอบหมายให้ทีมวันโฮมลงสำรวจสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน รวมถึงมอบถุงยางชีพ อาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการสังคมจากภาครัฐ
โควิดช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องคนตกงาน ผู้พิการ 17 คน ผู้สูงอายุราวๆ 80 คนนะคะ ดีใจค่ะที่ว่าทางกระทรวงพม.ยังเล็งเห็นถึงคนที่ช่วงโควิด มีอะไรบ้างที่จะต้องช่วยเร่งด่วน นะคะ ก็ลงมาดูว่าจะช่วยเหลือยังไงบ้าง ชุมชนเราก็มีพม.ด้วย เราก็เลยได้ดูแลกันทั่วถึง
พม.เน้นทำงานในเชิงรุกและเร็ว ระดมสรรพกำลังบุคลากรกว่า 500 คนเข้าช่วยเหลือชุมชนอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงเดือนกันยายนปี 2563 นี้ หากประชาชนเดือดร้อนมีความเปราะบาง พม.พร้อมแก้ปัญหาให้กับทุกคนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยสามารถโทรศัพท์ไปที่สายด่วนพม. 1300 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมง